ความรักก็เหมือนสายลม บางครั้งพัดแรง บางครั้งพัดเบาๆ ให้เราสัมผัสซึมซับช่วงเวลานั้นให้ดีที่สุด เพราะเราไม่รู้ว่าสายลมจะพัดผ่านไปเมื่อไหร่ แต่เดี๋ยวสายลมแห่งรักใหม่ก็จะพัดผ่านมาอีกครั้ง สวัสดีครับเพื่อนๆชาวราศีมังกร หรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีมังกร สัปดาห์นี้ความรักของคุณมีพลังของการเติบโตจากภายในอย่างชัดเจน ไพ่ของคุณสะท้อนถึงความเข้าใจในหัวใจตัวเองมากขึ้น และการเริ่มเปิดประตูให้ใครบางคนเข้ามาอีกครั้งอย่างระมัดระวัง สำหรับเพื่อนๆที่ยังโสดไพ่ใบแรกคือ The Hermit หมายถึงช่วงเวลาที่คุณอาจกำลังอยู่กับตัวเองมากขึ้น คุณอาจยังไม่อยากรีบเปิดใจ เพราะต้องการเวลาในการคิดทบทวน หรืออาจกำลังอยู่ในช่วง ค้นหาความหมายของความรักที่แท้จริง ไพ่ใบนี้ไม่ได้หมายถึงความเหงาเสมอไป แต่หมายถึงความสงบในความเดียวดาย คุณเริ่มเข้าใจว่าความสุขไม่ได้มาจากการมีใคร แต่อยู่ที่การยอมรับตัวเองได้เต็มหัวใจ ไพ่หกเหรียญใบต่อมาคือพลังแห่งความสมดุลระหว่างการให้และรับ คุณกำลังดึงดูดความสัมพันธ์ที่เท่าเทียม คนที่เข้ามาช่วงนี้จะไม่ใช่คนที่มาเติมเต็มคุณ แต่จะมาเติบโตไปด้วยกัน เขาหรือเธออาจแสดงออกผ่านความช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ หรือความเข้าใจที่อบอุ่นโดยไม่ต้องพูดเยอะ และไพ่อัศวินดาบใบสุดท้ายบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วในความสัมพันธ์ คุณอาจได้เจอคนใหม่แบบไม่ทันตั้งตัว หรือมีบทสนทนาที่เปิดใจมากขึ้นอย่างกระทันหัน ไพ่เตือนให้คุณอย่าปิดกั้นตัวเองมากเกินไป เพราะคนที่เข้ามาครั้งนี้อาจเป็นลมแห่งความรักใหม่ ที่พัดเข้ามาในเวลาที่คุณพร้อมพอดี ส่วนเพื่อนๆที่มีคู่แล้ว ไพ่ใบแรกคือ อัศวินไม้เท้า หมายถึงพลังของความตื่นเต้นและความกระตือรือร้น ความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้อาจกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง หลังจากผ่านช่วงที่เงียบหรือจำเจไปบ้าง ไพ่ The Hierophant ที่ตามมาบอกถึงความเข้าใจในระดับลึก คุณและคนรักอาจมีบทสนทนาที่จริงจังมากขึ้น หรือเริ่มมองอนาคตร่วมกันด้วยความมั่นคง บางคู่จะได้เรียนรู้ที่จะยอมรับกันในความต่าง และเติบโตในเส้นทางเดียวกัน ไพ่ The Fool ปิดท้ายด้วยพลังของการเริ่มต้นใหม่ ความสัมพันธ์ของคุณกำลังจะเข้าสู่ช่วงที่เบาและสดใสกว่าเดิม หลังจากผ่านเรื่องที่ทำให้เหนื่อยหรือเข้าใจผิด คุณทั้งคู่จะกลับมาหัวเราะ พูดเล่น และรู้สึกเหมือนเพิ่งตกหลุมรักกันอีกครั้ง เป็นพลังของการให้อภัยและเปิดใจอย่างแท้จริงสำหรับชาวมังกร ความรักของคุณในสัปดาห์นี้คือพลังของความเข้าใจ ความนิ่ง และการเปิดใจในจังหวะที่เหมาะสม คุณเป็นราศีที่มั่นคงและจริงจังในเรื่องของความสัมพันธ์ไพ่กำลังบอกว่าตอนนี้คุณเริ่มเข้าสู่ช่วงเวลาที่หัวใจพร้อมจะกลับมาเต้นอีกครั้ง ทั้งจากการเรียนรู้ตัวเอง และจากคนที่รักคุณด้วยความจริงใจ สุดท้ายนี้ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับสำหรับเพื่อนๆหลายคนที่หลังบ้านถามเข้ามามาก อยากให้ผมเปิดไพ่ดูดวงส่วนตัว รอสักพักนะครับ เร็วๆนี้จะมีพยากรณ์ส่วนตัวแน่นอนครับ แล้วเราจะได้พูดคุยกันแบบใกล้ชิดมากขึ้น และพบกันใหม่สัปดาห์หน้า ขอให้หัวใจของชาวมังกรมั่นคงและอบอุ่น เหมือนภูเขาที่ไม่หวั่นไหวต่อสายลมแห่งรักครับ